หน่วยที่ 2 การกำหนดและการวิเคราะห์ปัญหา หัวข้อเรื่อง 2.1 ปัญหาและขั้นตอนวิธี 2.2 ขั้นตอนและการวิเคราะห์ปัญหา 2.3 แนวทางออกแบบขั้นตอนหรืออัลกอริทึม 2.4 การวิเคราะห์ปัญหาทางคอมพิวเตอร์
เนื้อหาสาระหรือคอนเทนต์ การกำหนดและวิเคราะห์ปัญหา ถือว่าเป็นขั้นตอนแรกและมีความสำคัญมากในการพัฒนาโปรแกรมทุกโปรแกรม โดยผู้วิเคราะห์ต้องวิเคราะห์ว่าความต้องการของปัญหาจริงๆแล้วคืออะไร จากนั้นกำหนดข้อมูลเข้า ตัวแปรที่ใช้ รูปแบบผลลัพธ์ และขั้นตอนการประมวลผลตามลำดับ 2.1 ปัญหาและขั้นตอนวิธี คอมพิวเตอร์มีความสามารถในกระบวนการทางตรรกศาสตร์ คณิตศาสตร์ และการเปรียบเทียบ โดยรับข้อมูลจากมนุษย์เข้ามา และหาผลลัพธ์ตามกระบวนการขั้นตอนวิธีที่กำหนดไว้ ดังนั้นปัญหาในที่นี้จึงหมายถึงกิจกรรมใดๆ ที่เกิดขึ้นโดยสามารถใช้กระบวนการทางคอมพิวเตอร์แก้ปัญหานั้นได้ เช่นการตัดเกรดนักศึกษา แทนที่อาจารย์ผู้สอนจะใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณเกรดนักศึกษาแต่ละคน ซึ่งยุ่งยากและเสียเวลา แต่ถ้าแก้ปัญหาโดยการเขียนโปรแกรมรับข้อมูลคะแนนนักศึกษาแต่ละคน แล้วให้คอมพิวเตอร์ตัดเกรดในคราวเดียว จะลดขั้นตอนและช่วยอำนวยความสะดวกในการทำงานในตัวอย่างนี้ การตัดเกรดนักศึกษาคือปัญหาที่เกิดขึ้น โปรแกรมตัดเกรดนักศึกษาจึงเกิดการวิเคราะห์ปัญหาเพื่อหาวิธีในการแก้ปัญหาจนสามารถเขียนโปรแกรมแก้ปัญหาการตัดเกรดนักศึกษาได้
การตัดเกรดนักศึกษา คือปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งผู้เขียนโปรแกรมต้องการหาขั้นตอนวิธีการทำงานของคอมพิวเตอร์ เพื่อรับข้อมูลคะแนนนักศึกษาเข้ามาเพื่อให้คอมพิวเตอร์นำไปคำนวณเป็นเกรดของนักศึกษาแต่ละคน กระบวนการและขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมที่เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์ปัญหานั้น คือ ขั้นตอนวิธีในการแก้ปัญหา ปัญหาที่คอมพิวเตอร์สามารถแก้ปัญหาได้ ต้องเป็นปัญหาที่มีขั้นตอนการทำงานเป็นระบบ เป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน สามารถใช้กระบวนการทางตรรกศาสตร์ คณิตศาสตร์ การเปรียบเทียบ และการคำนวณในรูปแบบอื่น ๆ เพื่อแก้ปัญหาได้ โดยผลลัพธ์ที่ต้องการนั้น จะต้องอยู่ในรูปแบบสื่อ ข้อมูล สารสนเทศ ที่คอมสามารถแสดงผลลัพธ์นั้นได้
ตัวอย่างที่ 2.6 นะครับ จงคำนวณพื้นที่สามเหลี่ยมครับ ตัวแปรที่ใช้นะครับก็คือ triangle area นะครับ คือพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ length นะครับ คือความยาวฐานนะครับ height นะครับ คือความสูง 2.2.4 นะครับ คือรูปแบบผลลัพธ์นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นการออกแบบผลลัพธ์หรือรายงานนะครับ โดยข้อมูลที่แสดงบนรายงานนั้นจะต้องมีรายละเอียดครบถ้วนและที่สำคัญนะครับ รายละเอียดของข้อมูลนั้นต้องสอดคล้องกับโจทย์ที่ต้องการนะครับ เหมือนตัวอย่าง
2.2.5 การประมวลผล ขั้นตอนนี้เป็นการกำหนดขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมเพื่อแสดงลำดับการทำงานก่อนหลัง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ ซึ่งผู้เขียนโปรแกรมจะต้องรู้ถึงการทำงานตั้งแต่การรับข้อมูล การประมวล และการแสดงผลลัพธ์ออกมาตามที่ได้ออกแบบไว้ ตัวอย่างที่ 2.9 จงคำนวณชุดตัวเลข 3 จำนวนเพื่อหาผลรวมและผลเฉลี่ยที่ได้ ขั้นตอนการประมวลผล 1. เริ่มต้น 2. การประกาศตัวแปรที่ต้องการใช้งาน 2.1 ตัวเลขที่ 1 แทนด้วย num 1 2.2 ตัวเลขที่ 2 แทนด้วย num 2 2.3 ตัวเลขที่ 3 แทนด้วย num 3 2.4 ผลรวมตัวเลข 3 จำนวนแทนด้วย sum 2.5 ค่าเฉลี่ยตัวเลข 3 จำนวนแทนด้วย avg 3 รอรับค่าตัวเลข num 1 num 2 และ num 3 4 กำหนดให้ sum เท่ากับ num 1 บวก num 2 บวก num 3 5 กำหนดให้ avg เท่ากับ sum 3 6 พิมพ์ค่า sum และ avg 7 จบการทำงาน
2.3 แนวทางการออกแบบขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึม ขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึม คือการแจกแจงรายละเอียดขั้นตอนการทำงานอย่างละเอียด แบ่งเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการ โดยมีหลักสำคัญในการวิเคราะห์ดังนี้ 1. กระบวนการควรเริ่มต้นที่จุดจุดเดียวในการมีจุดเริ่มต้นหลายที่ จะทำให้กระบวนการวิธีสับสน จนในที่สุดอาจทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ตรงความต้องการ 2. กำหนดการทำงานเป็นขั้นตอนอย่างชัดเจน การกำหนดขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมที่ดีควรมีขั้นตอนที่ชัดเจนและไม่คลุมเครือ เสร็จจากขั้นตอนหนึ่งไปยังอีกขั้นตอนหนึ่งอย่างไร มีเงื่อนไขอย่างไร ควรกำหนดให้ละเอียด 3. การทำงานในแต่ละขั้นตอนควรสั้นกระชับ เพราะการกำหนดขั้นตอนการทำงานให้สั้นกระชับ นอกจากจะทำให้โปรแกรมทำงานได้ไวขึ้น ยังเป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นที่มาพัฒนาโปรแกรมอีกด้วย 4. ผลลัพธ์ในแต่ละขั้นตอนควรสืบเนื่องกัน การออกแบบขั้นตอนที่ดีนั้น ผลลัพธ์จากขั้นตอนก่อนหน้าควรเป็นข้อมูลนำเข้า ให้กับขั้นตอนต่อไปต่อเนื่องกัน 5. การออกแบบขั้นตอนวิธีหรืออัลกอริทึมที่ดีควรออกแบบให้ครอบคลุมการทำงานในหลาย ๆ รูปแบบ
2.4 การวิเคราะห์ปัญหาทางคอมพิวเตอร์ การวิเคราะห์ปัญหาทางคอมพิวเตอร์เป็นขั้นตอนการแก้ไขปัญหาโจทย์ทางคอมพิวเตอร์ หรือเรียกอีกชื่อว่าการวิเคราะห์งาน ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนการวิเคราะห์ สิ่งที่โจทย์ต้องการ ข้อมูลนำเข้า ตัวแปร รูปแบบผลลัพธ์ และขั้นตอนการประมวลผล ตัวอย่าง 2.11 จงเขียนแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์สำหรับการให้คอมพิวเตอร์คำนวณค่าจ้างพนักงานเป็นรายชั่วโมง จากนั้นแสดงค่าจ้างที่ 1. สิ่งที่โจทย์ต้องการคำนวณค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง 2. ข้อมูลนำเข้ารหัสพนักงาน 3. ตัวแปรที่ใช้ ID คือรหัสพนักงาน Name คือชื่อพนักงาน Paynet คือค่าจ้าง Pay Rate คือค่าจ้างรายชั่วโมง Hour คือจำนวนชั่วโมงที่ทำงาน ขอบคุณค่ะ
ตัวอย่างที่ 2.12 จงเขียนแนวทางการแก้ปัญหาด้วยคอมพิวเตอร์ ในการหาปริมาณทรงกระบอก และแสดงค่าปริมาณที่คำนวณได้ สูตร คำนวณหาปริมาณทรงกระบอก เท่ากับพายคูณรัศมียกกำลังสองคูณความสูง 1. สิ่งที่โจทย์ต้องการ คำนวณปริมาณของทรงกระบอก 2. ข้อมูลนำเข้า ความสูงของทรงกระบอก รัศมีของทรงกระบอก 3. ตัวแปรที่ใช้ Cylindrical คือปริมาณทรงกระบอก Height คือความสูงของทรงกระบอก Radius คือรัศมีทรงกระบอก Pi คือค่าคงที่เท่ากับ 3.14 4. รูปแบบผลลัพธ์ Volume Cylindrical เท่ากับ xxxx.xx.
5. ขั้นตอนการประมวล 1. เริ่มต้น 2. ประกาศตัวแปรที่ต้องการใช้งาน 2.1 ปริมาตรทรงกระบอก 2.2 ความสูงทรงกระบอก 2.3 รัศมีทรงกระบอก 2.4 ค่าคงที่แทนด้วย pi 3. กำหนดค่าให้กับตัวแปร 4. รับค่า 5. กำหนดให้ 6. แสดงค่า 7. จบการทำงาน